กดดันไหมเพราะภาคที่แล้วรายได้มันค่อนข้างสูง
ห้าร้อยอ๋อ
ส่วนตัวไม่กดดันเลยครับกดดันแค่ว่าคนดูจะรู้สึกไงกับกับทิศทางของธี่หยดสอง
อืม
ที่ทางทีมงานพี่ผู้กำกับกับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยได้ได้ ได้กะกะเกณฑ์กันไว้นะครับเพราะว่าภาคนี้พอเรา
อืม
เอ่อพอภาพของธี่หยดเนี่ยมันมันชัดเจนมากขึ้นธี่หยดสองก็เลยก็เลยเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าคนดูอยากที่จะดู
อืม
นะครับผมแล้วก็ เอ่อเราก็ได้เอาไอเดียที่ที่คนดูได้ได้ร่วมแชร์กันเนี่ยมามาเพิ่มเติมมาปรับแต่งให้มันดีขึ้นด้วย
อืม
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนตั้งแต่ธี่หยดแรกเลยที่ให้การตอบรับมาอย่างดีมากๆนะจนเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของของของแฟรนไชส์ธี่หยดแล้วผมก็เชื่อว่าธี่หยดสองเนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนดูได้อย่างดีมากๆเอ่ออีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้ส่วนตัวที่ผมรู้สึกคือคนดูที่ดูจากภาคแรกแล้วเข้าใจเรื่องราวเนี่ยภาคนี้อิ่มแน่นอน
อืม อืม
คือมันมันมีทั้งภาคของเอ่อการบูแอคชั่นนะ
อืม
ความสยองขวัญแล้วก็พัฒนาการของตัวละครหลายๆตัวในครอบครัวตระกูลตัวยอเนี่ยที่จะมีเรียกว่ามีบทมากขึ้นมีบทบาทมากขึ้น มีเอ่อมีแอคชั่นมากขึ้นนะครับผมรวมถึงตอนท้ายของเรื่อง
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมเองบอกอยากให้ทุกคนได้ได้รอดูมันจะเป็นการที่ทำให้คนดูรู้สึกอิ่มไปกับครอบครัวของของเอ่อธี่หยด
อืม พี่แวนเนื้อเรื่องมันมันจะหนักขึ้นไหมคะ หมายความว่าความกดดันอะไรเงี้ยคนดู
หรือว่ามันจะโดดจาก
มัน
อาจจะต้องเตรียมสภาวะจิตใจยังไงเข้าไปดู
ภาคแรกเลย
เอ่อ มันจะค่อยๆตอนแรกๆจะค่อยๆค่อยๆนำเรื่องก่อนครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเหมือนรถไฟเหาะเลย
อืม อืม
คือคือทุกอย่างจะจะเป็นอะไรที่คนดูอาจจะคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลามันจะมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากตัวหนังสือหรือว่าเป็นเป็นเป็นตัวเอ่อเรื่องเล่าแบบแบบโดยตรงขนาดนั้นนะครับเราก็มีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันรู้สึกว่ามันมันสนุกมากขึ้นมันมันมากขึ้นมันหลอนมากขึ้น
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อเอ่อคือจะบอกว่าในฐานะนักแสดงที่ทำงานเนี่ยคือภาคนั้นเหนื่อยมาก
เออ
เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกแบบ มันไปกับพวกเรา
ตอนตอนถ่ายมือเจ็บไหมคะหรือว่า
เออ
ตอนนั้นยัง
ช่วงนั้นไม่เจ็บ
ตอนนั้นตอนนั้นยังครับตอนตอนตอนนั้นยังยังปกติดีครับ
เออ
ตอนยังเต็มที่กันกันได้อยู่ครับ
อืมในใจเราคิดว่ามันจะทุบสถิติรายได้เดิมของเพราะว่าแค่อาทิตย์แรกบัตรก็เต็มหมดแล้วนะ
เออ ทุบได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่าเออ เชื่อว่าคนดู เอ่อบางท่านนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อยังไงก็ฝากด้วยกันครับเอ่อผมเข้าใจว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวของอุทกภัยหรือว่าเรื่องราวของปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเอ่อถ้าใครมีโอกาสนะครับผมสามารถที่จะเดินทางหรือว่าเอ่อมีสภาวะคล่องที่จะมาดูธี่หยดสองได้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์กันนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่สะดวกเนี่ยผมว่าในภายภาคหน้าเอ่อไม่อยากให้มาติดตามธี่หยดภาคสองกันเยอะๆครับ
จ้า
มีคุยกับทีมไหมคะว่าแบบว่าถ้าไปเกินห้าร้อยล้านจะ
อ่ะ
หรือถ้าเกิน
ฉลอง
จะทำ
สถิติ
อะไรเงี้ย
อะไร
เดิมต้องมีการแก้บน
เออ มี
เมื่อกี้ยี่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกินห้าล้านจะโกนหัว
เหรอ
พูดเล่นพูดเล่นแบบพูดเล่นเล่นกันเฉยๆ
เออ
เออ คือ ไม่คาดหวังอะไรครับเพราะว่าภาคแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกันเลย เราแค่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับแล้วก็ภาคภาคสองเนี่ยผมว่ามันยิ่งสนุกกว่าเพราะว่าคนดูได้เดินทางไปกับพวกเราแล้วในธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองเนี่ยผมว่าคนดูรู้สึกคาราคาซังคาใจมาตลอดเพราะแบบเฮ้ยมันมีหลายๆคำถามมันมีหลายอย่างที่มันยังไม่รู้สึกว่าคลี่คลายภาคสองเนี่ยจะตอบโจทย์ทุกอย่างและอย่างที่ผมบอกตอนท้ายของเรื่องเนี่ยฟินแน่นอน
อืม
ค่ะรู้สึกไงบ้างณเดชน์กลายเป็นพระเอกขวัญใจหนังคอโลกไปแล้ว
อืม อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ว่าผลงานที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในในในครอบครัวธี่หยดเนี่ยมันมัน มันเป็นที่ชื่นชอบกับใครหลายๆคน
อืม
นะฮะผมเดินถนนผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์ผมนั่งรถสาธารณะอะไรก็ตามผมจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่าเวลาเขาทักทายเขาจะพูดถึงธี่หยดตลอดเขาพูดถึงพี่ยักษ์ตลอดแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราก็มีคุณค่า
อืม อืม
ในคือเราเต็มที่กับงานแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกำไรความรู้สึกที่เราได้รับจากคนดูที่เขารู้สึกว่าเขาชอบธี่หยด
อืม อืม
แล้วผมก็มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าธี่หยดสองยังไงก็ก็มันกว่าเดิม
อืมอย่างนี้หนัง
แน่นอนเอออ่ะถามเรื่อง
แน่นอน
ก็ประสบความสำเร็จละครเวทีก็ประสบความสำเร็จหลายคนเลยมองว่าเป็นปีทองก่อนแต่ง
ผมล็อกเลย
โอ
เออ้
ใช่เลยครับผม
ก็ผมว่ามันก็หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาจังหวะคนดูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเข้าใจว่าเออมันเป็นแบบปีทองแต่ผมก็เชื่อว่า
อืม
หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสและจังหวะมากกว่าที่เราได้มีมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ
ทำให้คนดูรู้สึกว่าเอ่อเอ่อได้ได้สัมผัสเราในอีกอีกบทบาทหนึ่งอีกมุมหนึ่งของของการแสดงอะไรเงี้ย
เออ เพิ่งจะผ่านมาครบรอบไปเนาะพี่แบร์เนาะ
สามปี
ครับผม
อืม
หวานจน
เออ
เค้กจืดหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
เออ
ครับก็เอ่อ พอมีเวลาว่างก็พากันไปกินข้าวแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเป็นเป็นการฉลองครบรอบอะไรเงี้ย
อ่า อย่างไรคนฮือฮากับรูปที่เลื่อนไปแล้วตกใจ
เออ คิสคิส
ครับผม
นี่คือขยายความหน่อยพี่เขียนไม่ถูก
เออ
ฮะ
เป็นยังไง
พี่เขียนไม่ถูกพี่บรรยายไม่ถูกว่ายังไง
moment นั้น moment moment นั้นคือเราเราชวนหรือยังไง
ใครเป็นคนดีไซน์ท่าหรือยังไงเอ่ย
เราชวนน้องคิสกันหรือยังไง
ไม่มันก็แบบ ด้วยด้วยเออตาม feel อะไรเงี้ยเออเป็น feel ว่าแบบเออก็แบบโตๆแล้วเนาะก็
เออ
เออแบบเรื่องภาษากายมันก็คงเป็นเรื่องแบบปกติที่ที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืม
เออ
อันอันนี้คิดก่อนกินสปาเกตตี้อันนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ฮะ
กินก่อน
สปาเกตตี้
คิสก่อน
หรือ
สีดำเออที่
กิน
ว่า
ตกใจไงว่าเออกินก่อนหรือว่า
หรือกินก่อน
ฟันเลอะก่อนหรือจุบก่อน
หลังจากสปาเกตตี้ฟันดำอีกนะ
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
โอ้โห
อดทนนะอดทน
เป็นไงปีนี้มันมันมันเออ
แต่แต่ แต่หมากเขาไปแซวบอกว่าแต่งเถอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออ
ครับผมแต่ทั้งคิมทั้งหมากก็ direct มาตลอดเลย
ว่า
เออ
ว่าเลิกเมื่อไหร่จะได้เลิกคะเลิกเลิกวันไหนคะกำหนดเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะถามแทนนักข่าวไปเลย
เออแต่อย่างบอกไปออกรายการก็บอกว่าปีหน้าก็คือทุกที่จะเป็นที่พรีเวดดิ้ง
อืม
เราเราเราก็ plan ไว้กันอย่างนั้นแหละครับว่าว่าว่าปีหน้าน่าจะน่าจะต้องเอ่อคือจริงๆมันก็เป็นความแบบเป็น เอ่อความฝันของเราว่าเราอยากจะไปถ่าย Pre-wedding ในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ แล้วก็สถานที่ใหม่ที่เราอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คงน่าจะเป็นเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ที่เราอยากให้มันมันเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทาง
อืม
ก่อนที่จะไปถึงวันสำคัญอีกหนึ่งวันของเราในชีวิตของเรา
ค่ะ คุณย่าบอกว่า อัปเดตคุณย่าบอกว่าจะจัดสามที่อะค่ะพี่แบร์เบื้องต้น
เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะเรามีตัวอย่างไงทั้งหมากคิมใช่ไหมเขาก็จัดสามที่อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ก็จัดประมาณเนี้ยครับถ้าด้วยด้วยด้วยความที่ว่าเอ่อตัวผมเองก็ญาติพี่น้องต่างจังหวัดก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วตัวของครอบครัวของญาญ่าเองก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยเราก็เลยอยากให้มันมันเป็นเป็นอีกหนึ่งอารมณ์และบรรยากาศนะฮะของของสีสันในแต่ละแต่ละเขาเรียกว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ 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 มันมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมพี่แบร์นอกจากแบบไอเดียการจัดงานมันมาแล้วอะค่ะ
เออ
ฤกษ์อะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับมันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
ตามตามจังหวะและโอกาสครับแต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแบบกระทืบเท้าฟันธงว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อแต่แต่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะต้องต้องต้อง plan กันให้
อืม
ให้ให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วอะนี่ก็เดี๋ยวจะปลาย
เออ
ตื่นเต้น
ปีแล้ว
เริ่มตื่นเต้นหรือยังคะกับความรู้สึกที่คนลุ้นตลอด
ก็ก็ ก็ตื่นเต้นตลอดทุกครั้งที่กลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับคือเราไม่ได้แบบ
หนูได้ไปแล้วหนูได้ไปแล้ว
เอ่อคุยกันแบบนั่งคุยกันเป็นวันเป็นคืนในเรื่องเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่ที่ความคิดมันเข้ามาอารมณ์มันเข้ามาเราก็พูดคุยกันว่าแบบเออจะชวนใครจะเป็นแบบไหนแนวทางไงหรือว่ามีการส่งอัปเดตกันเรื่องของแบบเอ่อ decoration หรืออะไรพวกเนี้ยก็ก็จะส่งพวกเนี้ยให้กันตลอดเพื่อให้มันแบบเอ่อ
อืม
จำได้เออเดี๋ยวพอพอถึงเวลาจริงๆมันก็ pop up มาเออนี่ไงเราเคย save รูปนี้ไปไงเอ้ยเราเคยคุยกันอย่างนั้นได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าไปถึงเวลาจริงๆแล้วมันมันนั่งคิดบางทีมันคิดไม่ออกนะพี่
เดี๋ยวมันไม่ทัน
แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เวลามันมันเป็นตัวเอ่อขัดเงาเราอ่าว่าแบบเราจริงๆแล้วเราอยากได้แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยมันน่าจะชัดเจนมากกว่า
อืม ได้ครบถ้วนเนาะไม่ตกหล่น
ครับ
แต่ปีหน้า
พี่แบร์แล้วย้อนกลับไปวันที่ anniversary วันนั้นนอกจาก
มีของขวัญไหมคะ
เจอกันมันมีเอออะไรให้กันไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเราเราแค่ตั้งใจว่าแบบไปกินข้าวกันแล้วก็แบบเอ่อคือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ
อ๋อ
เอ่อ item ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเออแบบว่า
อ่า
ทำไมอ่ะไม่มี
มันไม่
request เหรอ
เออไม่ไม่มีไม่ไม่เคยมีใคร request อะไรใครเลยแต่ว่า
แล้วก็ต่างฝ่ายไม่ไม่เซอร์ไพรส์กันเลยเหรอพี่แบร์
แต่แค่แบบเออมันอาจจะเป็นอาจจะเริ่มแบบยังไม่ใช่จังหวะที่รู้สึกว่าอยากซื้อของแบบนี้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นจังหวะแค่แบบเออแค่ได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันมันก็พอแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังอินแบบว่านั่งดูไล่หนังแบบเก่าๆดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดู Twilight ดูอะไรอย่าง
อ่
อ่า
เงี้ย
า
อ่า
แบบเป็นแนวแนวนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือจะจะ
เออซื้อตั๋วหนังปะซื้อตั๋วหนังพาไปดูธี่หยดสอง
เออ
เอ้ยวันนี้ก็มาแต่ว่า
เออ
ไม่ไม่คงไม่กล้าดู
เออกลัว
กลัวภาคแรกก็ก็ไม่ไหว
อ้าวแต่เขาดูใกล้เราเขาไม่ได้กลัวหรอก
โอ้โหกลับไปก็เดี๋ยวนอนไม่หลับเออ
เอาเหรอ
อ๋อ
นอนไม่หลับ
แล้วเราต้องมานั่งปลอบอีกอะเนาะ
ครับผมหลับก่อนตลอดเลย
<laughs> อะไรวะทิ้งเลยเหรอ
เออโอเคขอบคุณครับ
เออ เอาแล้วเหรอ
โอเคไปครับ
อ่าแขกคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ